ที่บ้านที่
ว่าเออก็นานละก็นานละ
สวัสดีครับผม เปิดกล้องอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ มื้อนี้มาหามีมกับ
ก็นานเดี๋ยวข้างหัว
ซ่องอ้ายน้อยอินดี้ครับ
เห็นไหมบ่
มากันอยู่สองคนสามคนนี่ครับ
นี่ ข้างหัว
อีกคนหนึ่งเดี๋ยวกับมาแก้มครับผม
วันนี้ข้างหัว นี่ขึ้นไปนี่เดี๋ยวไปยื่นงานเนี่ย
มันก็ยังว่าอยู่ในงาน
นี่ครับลูกพี่เพิ่นเห็นหั่งไว้แล้วครับ หั่งหนึ่ง หั่งกับบ่ใหญ่ปานใดดอกครับนะ
หวานยิ่งเยอะ
แต่บ่ใหญ่แห้งบ่น้อยแห้งครับ กำลังงามๆครับ เมืองจากหัวแล้ว เมืองจากขางหนึ่งแล้วเฮ็ดอุปุเลยครับ งาย่างพลอยเด้อพุ่นน่ะ
เห็นปะ
แม่น ค่อยๆหนึ่งไป เนื้องาย่างฉีก นี่ครับลูกพี่กำลังขึ้นครับผม ให้ถ้าส่งนี่ให้
เดี๋ยวหาไปคิดยาก็ เดี๋ยวห้างนึงมันตกเลย
เอา เอางานกี่ดอก
มันห้างนึงมันตกเลย
ใส่
นั่นดิ
ห่างๆกันนะ
เออ
ร้างร้างไหม
เห็นปะ
จักเนี่ยบ่เห็น
เด้ พูด
โอ้นี่เห็นละ ห่างๆแล้วมันเปลี่ยนไทย ไทยห่าง อยู่ด้วยล่ะแต่ว่ามีคนมากวนมัน
ขึ้นไปสิฮักบน
ไป
งาน
บ่หักดอกขึ้นไปถึงยืดหัวงานนี่
งานใหญ่บ่หักดอก จับจับในหัวหัวหน้าไว้นำ
เออบ่หักดอก
แต่ถ้าหัวหน้าสิเอาดีๆเลยหัวหน้าก็ขึ้นตัวนี้แล้วก็ยื่นมือไปตัด ดึงลงมาเลย
โอ้นี่ขึ้นยื่นงานนี่ดีกว่าเออ
สมัยงานก็พักหักเลย
บ่หักดอกโอ้ย ผมนับว่าพ่อหาที่คิวเลยที่หักดอก โอ้ขึ้นไปคนนั้นก็ได้ดอกเจ้านาย
ให้ให้
ส่งมันสิให้นี่ แต่มันแก่แล้วเนาะ ส่งส่งมันแก่ละ
ไปหนูยื่นนี่เนี่ยก็กว้างเอานี่ ง่ายๆนี่ เห็นไหมครับโอ้มันความหนาความตามัน
มาแล้วครับผู้หนึ่ง
ไง
โอ้ย
ตัวมัน
ไปขึ้นไปโอ้ย เกิดก็ไม่ใช่ขึ้นได้นี่นี่ จะถอดออกอย่างเออย่างขึ้นไป เออโอ้ยงานบอกไงหนึ่ง
อยู่อยู่ได้หน่อย
ฮะ
อยู่อยู่
เอา
ขึ้นถึงรังแล้วครับ
แล้วแล้ว เออ
ห่างวะไม่อยู่ตัวน่ะ
ไม่อยู่
ว่าแตะวันน้ำงามตัว
ไงช่วงนี้งามมาแล้ว
เนาะ
อืม
ห้างใหม่นี่
น้ำงามแห้งไหมวะน่ะ
เออเนี่ยช่วงนี้แล้วมันงามใช่ไหมสันเห็นน่ะ ว่าถ้ากัด
โอ้ยสวยเลยวะ
คันน้ำน้ำงามก็ว่าถ้ากัดรถขอดออกเลยช่วงนี้ ว่าห่างกันงามละช่วงนี้
บ่หน่อยแห้งบ่ใหญ่แห้งครับห้างกำลังพอกินเลย
ไป โอ้คักแล้วครับงานนี่ บ่มี
พอแล้วคุณนะ
เอาข้างไปหันละเย็บเย็บไปหันละ เออโอ้มันคักแล้วเนี่ย
บ่ห้างจะสีเอาห้างจะได้อีก
เออ
เนาะ
เออ มากินกันทั้งทีละ
เออ
มันดื้อเลย
ผมนี่พวกผมนี่คอใหญ่ๆคือผึ่งไปเลยนะ
มันดื้อเสียเลยว่ะ
โอ้มันก็จะแค่ละ เอา นะครับ สวยงาม
นี่นี่นี่ ครับผมดีด้วย
บ่มีลีดอกโอ้ ใหญ่นึงเว้ยงา เอ้ยคักหลังงานนั่น เอา มีการฉีดให้คนอยู่
มันแตกเด้บางคัน
โอ้มันก็มีแน่แหละเออ
ตัวนี้ตีสัตว์เขาหน้าผากอะโยงปลานี่จิ แล้วตับหลุด
สวยครับสวย ตัดฟันเลยตัดในมือเนี่ย
แต่ยาวๆมันเนี่ยก็ได้เด้อมันน่ะ แต่ยาวๆมันเนี่ยปอนปอนลงไม้ผม
ตัดในมือเนี่ย โอ้
เดี๋ยวผมสิรับเอาข้างล่าง
นั่นแหละครับเอา ปั๊บ เออ
โอ้ยบ่เอาห้างสีเอาห้างจะได้อีก
สวยงามกันนั่นแหละ
เออ
ลูกกระเต็ม
บ่มีตีเลยพี่เลยเนี่ย
บ่แล้วแต่ว่ามันติด
ห้างไม้นำ
ติดแต่ว่าข้างหน่อยถึง
เออ
อ่ะลงมา
เดี๋ยวไปเด้อ
โอ้ว่าทุบใส่ในต้นไม้ไหลเลย
หยุดแล้วครับผมหยุดผมนะครับ
จำยังสีได้แค่นี้เลย โอ้โหแล้วป้าเราว่าบัก ได้ที่ขาไปแล้ว อ่าพอลงมา โอ้โห
โอ้ยหัวแม่ สะอ้อนหัวเขาแห้งอะ เนาะ
มันมันได้เลยนะ
โอ้สะอ้อนหัวแห้ง
นี่แหละมันจะง่ายมันทีละ เออเขาหาที่ดูทีละเนี่ย
โอ้ยจะได้เอ้ย
นี่ตัวมันจะปิดตาดิ
โอ้ย งามคักเลย เนาะ
สวยสวยยังไง
เออ สะอ้อนหัวแห้งครับเนี่ย
ดีใจว่า นี่สุดยอดแล้ว
โอ้งามเว้ย บ่บ่มีบนตีเลยคนไหน สองก็ซ้อนสามก็ซ้อนใหญ่หมดเด้อนี่
อืม
เนาะ
อืม
โอ้ย คุณครับคนเอาครับ สุดยอดเลย มุ้ยมันตีคนน่ะ
นี่เออจัง มันจะสี่ต้องจำแมน
ตีตะปูเลยนะ เสร็จสิ้นภารกิจไปอีกห้างหนึ่งครับผม
รัง
ไปครับผมเลาะต่อเลยครับ ไปครับผม
ไป ยังล่ะ
คือติดประกาศขึ้นมัน
เอาครับผมมาต่ออีกห้างหนึ่งครับ
ขึ้นแล้วไม่ได้
ที่ป้ายของตะแบงครับห้างเนี่ย
แต่มันมีงา
มันมัน
งาจังสี่
ห้างห้างมันเสื่องครับเนี่ย บักนี่
มีงาจังสี่ขึ้นก็ขึ้นอยู่เว้ย
กล่อง
แม่นมันว่า
กล่องโมหอด
เขาคือบ่ฮอด
นี่ครับอยู่โซนนี่นะครับแมแมนบินอยู่ครับเนี่ย
มันก็บ่ได้อันนี้ได้มันก็เอาง่ายเลยแต่ว่ามันขึ้นไปบ่ฮอด
โอเคเอาเอาครับผมเดี๋ยว
คืออะไรอยู่
เดี๋ยวจะลองขึ้นเบิ้งครับจากนี้เห็นไปครับ
มันไม่ขึ้นไปได้ช่วงนี้ขึ้นได้เนี่ยก็ได้ล่ะ
นี่ข้อกล่าวข่าวนี่
แต่น่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ง่ายถึงได้ทางเนี่ย
แต่ว่ามันขึ้นเหยียบบ่มีผู้หญิง บ่ถึงหรอก
เอาบอหัวหน้าเอาบอ
อืม
หรือมีเจ้าบ่
มันขึ้นบ่ได้
บ่
เออมันขึ้นได้กูขึ้นแล้วนี่ถ้านี่กูบ่ย้านดอก
เดี๋ยวสิเตรียม คนพร้อมไฟพร้อม ทางไกลพร้อมไป ไปครับ
ให้ละห้างมันลง แล้วกูขึ้นจากนี่แล้วขึ้นไปบ่ได้นี่ กูไปได้นี่กูขึ้นแล้ว ขาท่ากันหากันขาท่ากัน แล้วขี่แล้วขึ้นไม่ได้มาล่ะ
เอาไป หมดแดงเว้ย
ขึ้นขึ้นจากทางทางขึ้นไปไม่ได้
ฮะ ใส่ ทักพี่ก็ได้อยู่ ขึ้นฮอดแล้วครับผม อุ้ย ห้างห้าง ห้างห้าง อยู่ตัวหนาอยู่ตัวหัวนี่ครับ อยู่ในหัวนี่ ห่างๆนะครับผมเดี๋ยวสิมาหลุดน้ำบ้านแล้วครับ ห้างห้างก็เม็ด ห้าง แต่ชื่อบังน้ำหวานมัน
มีแต่หวานอ่ะหวานหวานเลยหวานมีแค่ มีหรอ หวานมี หวานมีอยู่แล้ว หวานเลย
เดี๋ยวสิตัดเบื้องน้ำหวานครับ
อันนี้เขาก็ เป็นไปแล้วเอาเนี่ยจะจะหอด เห็นคุกกับเอา
ฮะ ตัวนี้บ่ ได้น้ำหวาน เหนียวตีกกบกอันนี้ เต็มอยู่ ไฟตกเลยเม็ด ไฟตก น้ำหวานเหลือหน่อยได้เยอะดอก เอาเอาเหลือเอาใช่มัน เนาะ เอาเหลือเอาใช่มันนี่ครับ ปิดตาอยู่ บ่หลาย เอาเหลือเอาใช่มันจะเชื่อ
โอ้ นี่เนี่ยอยู่ จำอยู่จำอยู่
เอาไหมเนาะ
ต้องไปสี่ได้บ่
เด้อ บ่มีดอก มีน้อยกัดจิรด ลงแล้วครับมดแดง ทราบว่าไดครับมดแดง บ่ยังงาตะแบงที ต้องเฝ้าลงมดแดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
กิน
มันห่างแล้ว
บริษัทไหนเนี่ยภาษาเขาไม่รู้ ยังล่ะ
บ่บ่ เอาเลยนะ
ไปคลิป
โอ้เต็มอยู่ตัวนี้
เต็ม
นี่ครับผม
มันก็มีอยู่นังว่ะ
พอพอได้ได้กินอยู่ครับ
เออ
เอาเลยก็ใช่มันครับผม
เอา
เสร็จภารกิจไปข้างหนึ่งครับ ไปครับผมเดินต่อครับผม
น้ำยาไปกิน
มาเบิ่งอีกข้างหนึ่งครับผม ข้างนี้พออยู่ใน โกบก ข้างทางอะ ทางไงเส้นสองสี่ครับ ข้างนี้หัวส้มสีใหญ่อยู่ครับนี่ สิขึ้นเอาใดอยู่ดอก นี่ครับมาเปิดไม้ใหม่ครับฟังนี่ แต่ว่าน้ำนี่ เต็มบ่เต็มเดี๋ยวขึ้นเบิ่ง อีกคนนึงครับผม เช็คเบิ่งกกใหม่กันครับหามีแต้ม เดี๋ยวผมเช็คเบิ่งก่อน โอเคครับผมผ่านครับ คนพร้อม ไฟพร้อม กรรไกรพร้อม ไปครับ ลุย พลาดแล้ววะ คนหนาแล้วพ่ออีกแล้วครับห้างหนึ่ง เราเราพ่อละ นะ วันจะไปหาเราเอาห้างนี้กันครับ ไงบ่ ไงแห้งวะ หัวหน้าเรามันเหรอครับผม เห็นไหมครับ สวยงามเลยเลยครับนี่ ส่งอย่างสี่ส่งคือขวานสีใหญ่เด้อครับโอ้ยส่งคือหัวสีใหญ่เพราะว่า ไอ้ขวานเพิ่นอยู่น้ำมันหน่อย ไอ้งามันหน่อยครับ นี่ครับต้องการจุดควันครับ โอ้เหนียว เช็คงานครับ ถึกตอดครับ โอ้ย บานแรกก็ถือตอดแล้วครับผม โอ้หายแห้งห้างนี่ครับ ถือสามสี่แม่ครับบนนี้ โอเคครับผม ได้มาแล้วครับ ถือแขนสองครับ ข้างที่ ถือตอดแขนสองแม่แล้วก็ถือต้า ถือต้าแม่หนึ่งครับ แต่ก็ยัง ทนได้ครับ น่าจะบวมครับต้า โอ้ ห้างแรกก็เจอเลยครับ ให้แต่แต่ไอ้บอลลงลงง่ายครับผม นี่ครับผม ได้มาแล้วครับ ดับไฟครับผม โอเคครับผม สำเร็จไปอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวเสียไปเบิ้งหัวหน้าครับผม ไปครับ เดี๋ยวเบิ้งลูกพี่ครับเดี๋ยวลูกพี่ได้ห้างซ้ำใดครับ โอ้ถือสามแม่ต้าต้าแม่หนึ่ง โอ้ สิ สิไปแล้วตอนนั้น ฮะ เอาเลย มาทันเราเอาพอดีครับเนี่ย
ไอ้ต้นมะขาม
โอ้ผมผมขึ้นไปมันรูมาใส่ได้ไดคนน่ะ
ไอ้ไอ้ ก็แกงกันนะ
มันสิมันสิถอดเด้ มันมีย่อยลงมามันสิถอดมันบ่ค่อยหายเลย
มารับเนี่ย มารับแบบว่า
ได้ เดี๋ยวฝากว่างก่อน
อย่างขึ้นมา
ฮะ เออมันหนัก
เดี๋ยวจะให้มันเกิด
ในในโต๊ะผมมีแต่อันนั้นเด้ เออเกาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้ำเกิด
นี่ครับ น้ำเต็มครับผม
อย่าไฟแม่ด้วย
ใส่ไฟ
มีน้ำสีลงไปนะ
ได้ลูกถอดครับ
อย่าไปนะ
พี่ไปใส่
ที่พุ่นไปยังไปคุณ โอ้เพื่อนมั้ง เดินตกตกตก
น้ำเต็มครับผม แต่ว่าลูกถอดไปแน่แล้วครับเกือบหมดแล้วล่ะเหลืออยู่วงนอก แล้วมาเบิ่งเพิ่น มาเบิ่งลูกพี่เพิ่นไอ้ รับรถน่ะ
นี่ห่างน้องเห็นน้ำเห็นที่ว่าขาตีนเนาะ
โอ้ยอะไรยังปักอยู่ตัวนี้หนานั่นปวด
จะอยู่บ่ บ่หายเลย
ฮะ
มันสิถอดบ่
แมน
ที่ไปพุ่มอยู่ต้น
เอาพี่
ที่ไปพุ่มอยู่
หมานครับมันนี่หมานหมาน ลงแหลกกับหมานเลยครับโอ้ยผมมีเกสรมันเลยเว้ย นี่พี่
ก็แบบแสงมันเนาะ แสงตัดนี่
ผมมีเกสรเหรอเนี่ย จะมันก็ลำผมเลยเลยสิ
แล้วได้งานสิที่มันจะเสียบไปกัน
ฮะ เน็บใส่ดากรถไปเลยดิ <laughs> หอยเลย มันหนาเอี้ยงเลยมันหนาเอี้ยงเลยล่ะมันสิหักเออเนี่ยเอาจำมันตะซื้อเลย
พี่ โอ้น้ำบ้านได้ไข่ไข่อยู่เว้ย
น้ำหวานได้เนาะแต่ได้น้ำหวาน ได้ลูกก็ได้อยู่
พี่ครับพี่แล้วมันสุดท้ายกัน ครับที่มันไหนสิกินไอ้วัวสูงอยู่ เนี่ยมันดึง มันมาแล้วโอ้ยมันเก่งว่ะ
นี่ครับผมคนได้แล้วครับ โอเคซ้ำนี่ก็ซ้ำว่าได้แล้วล่ะครับผม เสร็จสิ้นภารกิจ อีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับผม